สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้อัปเดตคลิปนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาคุยกันนะฮะในตอนเรื่องของการเก็บเกี่ยว นะฮะก็ตอนที่พระเจ้ามารับนะซึ่งเรื่องนี้จะ ผูกกับเรื่อง rapture นะครับหรือการที่พระเยซูคริสต์ เสด็จมารับเราอยู่ในพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ ผมจะเริ่มที่ข้อหกเป็นต้นไปนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ในเวอร์ชัน ที เอช เอส วี สิบเอ็ด นะฮะก็ มีดังนี้นะครับถ้อยคำของทูตสวรรค์ทั้งสาม นะครับแล้วข้าพเจ้าก็เห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งเหาะไปในท้องฟ้าเพื่อประกาศข่าวประเสริฐนิรันดร์ แก่คนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดิน แก่ทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกภาษาและทุกชนชาติท่านประกาศเสียงดังว่าจงเกรงกลัวพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระองค์เพราะถึงเวลาที่พระองค์จะทรงพิพากษาแล้ว จงนมัสการ พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกทะเลและบ่อน้ำพุทั้งหลาย ทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์ที่สองตามไปประกาศว่าบาบิโลนมหานครนั้นพังทลายแล้ว พังทลายแล้ว นครที่ทุกประชาชาติดื่มเหล้าองุ่นแห่งราคะในการล่วงประเวณีของนางและทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์ที่สามก็ตามไปประกาศด้วยเสียงดังว่า ถ้าใครบูชาสัตว์ร้ายและรูปของมัน และรับเครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผาก หรือที่มือของเขาคนนั้นจะต้องดื่มเหล้าองุ่นแห่งความกริ้วของพระเจ้าที่เทลงในถ้วยแห่งพระพิโรธของพระองค์โดยไม่เจือปนสิ่งใดแล้วเขาจะถูกทรมานด้วยไฟและกำมะถันต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์บริสุทธิ์และเฉพาะพระพักตร์ของพระเมษโปดกและควันแห่งการทรมานของเขาก็จะพุ่งขึ้นตลอดไปเป็นนิจ พวกที่บูชาสัตว์ร้ายและรูปของมันและใครที่รับเครื่องหมายของมันซึ่งเป็นชื่อของมันจะไม่ได้หยุดพักเลยทั้งกลางวันและกลางคืนนี่แหละคือความทรหดอดทนที่พวกธรรมิกชนจะต้องมีคือพวกที่ถือรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าและจงรักภักดีต่อพระเยซูและข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์กล่าวว่าจงเขียนไว้เถิดว่า ตั้งแต่นี้ไปคนทั้งหลายที่ตายในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นสุข และพระวิญญาณตรัสว่าจริงอย่างนั้นพวกเขาจะได้หยุด พักจากการตรากตรำของเขาเพราะการงานที่พวกเขาได้ทำนั้นจะติดตามเขาไป นะอันนี้ที่ผมยกตอนนั้นให้ฟังอ่ะเพราะว่าจะเกี่ยวเนื่องกับวิวรณ์บทที่ยี่สิบนะครับวิวรณ์บทที่ยี่สิบก็จะนำเข้ามาพูดด้วยแล้วก็โรมบทที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ข้อสิบแปดขึ้นไปเป็นเรื่องของกรรมชั่วของมนุษยชาติซึ่งผมจะ เอาวิดีโอแนบไว้ในตอนท้ายนะผมทำไว้ประมาณสัก อาจจะเกือบสองปีแล้วนะจะมีสองตอนด้วยกัน นะฮะในมาตอนที่ข้อสิบสี่นะครับการเก็บเกี่ยวแผ่นดินโลกที่ว่าเมื่อกี้เกริ่นไปตอนต้นว่าเกี่ยวกับ rapture อย่างไร คือตอนนี้แหละครับ และข้าพเจ้าเห็นนี่แน่มีเมฆสีขาวและผู้หนึ่งประทับอยู่บนเมฆนั้นเหมือนบุตรมนุษย์ มีมงกุฎทองคำอยู่บนพระเศียรและมีเคียวอันคมกริบอยู่ในพระหัตถ์ และมีทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกมาจากพระวิหารร้องทูลพระองค์ผู้ทรงประทับบนเมฆนั้นด้วยเสียงดังว่าจงใช้เคียวของพระองค์ เก็บเกี่ยวเถิดเพราะถึงเวลาเวลาเกี่ยวแล้ว เพราะว่าผลที่ต้องเก็บเกี่ยวบนแผ่นดินโลกนั้นสุกงอมแล้ว แล้วพระองค์ผู้ประทับอยู่บนเมฆก็ทรงตวัดเคียว ไปบนแผ่นดินโลกแล้วแผ่นดินโลกก็ถูกเก็บเกี่ยว ข้อสิบเจ็ดนะครับแล้วทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งก็ออกมาจากพระวิหารในสวรรค์แล้วท่านก็มีเคียวอันคมกริบเช่นกัน แล้วทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่ง มีฤทธิ์ เหนือไฟนะก็ออกมาจากแท่นบูชาและร้องเสียงดังบอกทูตสวรรค์ที่มีเคียวคมกริบว่า จงใช้เคียว คมกริบของท่าน เก็บรวบรวม พวกองุ่นจากเถาองุ่นของแผ่นดินโลกเพราะผลองุ่นนั้นสุกแล้ว ทูตสวรรค์นั้นก็ตวัดเคียวเกี่ยวไปบนแผ่นดินโลกแล้วก็เก็บรวบรวมเถาองุ่นของแผ่นดินโลกและเทลงไปในบ่อย่ำองุ่นแห่งความกริ้วของพระเจ้า บ่อย่ำองุ่นก็ถูกย่ำ ภายนอกเมืองและโลหิตของ เอ่อก็ไหลออกจากบ่อย่ำองุ่นนั้นสูงถึงบังเหียนม้าและไหลไปไกลประมาณสามร้อยกิโลเมตร นะครับก็ ตรงนี้ก็จะกล่าวถึงในตอนในตอนท้ายนะฮะจะอยู่ในพระคัมภีร์อิสยาห์หกสิบสามนะครับที่เรื่องของบ่อย่ำองุ่นถูกย่ำแล้วก็โลหิตไหลไปถึงบังเหียนม้าถ้าใครอยากจะอ่านก็ไปดูเขาเรียกว่าเป็นข้ออ้างอิงได้นะครับในอิสยาห์บทที่หกสิบสามข้อสามเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะฮะเป็นท่อนๆไป เริ่มแต่ตอนแรกก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเริ่มในข้อหกนะครับทูตสวรรค์ทั้งสามในเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐเราจะได้ เรียนกันในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่แล้วว่าข่าวประเสริฐจะถูกประกาศสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับแล้วบุตรมนุษย์นั้นจะมาถูกไหมครับก็จะฟ้าและดินดวงดวงจันทร์และดวงดาวดวงอาทิตย์ก็จะมืดดับไปใช่ไหมครับแล้วก็ทันใดนั้นหลังจาก การข่มเหงครั้งใหญ่บุตรมนุษย์ก็จะเสด็จมานะครับ บนเมฆนะฮะอันนั้นชัดเจนก็มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นคำที่เป็นกุญแจหรือ keyword ที่บอกว่าบนเมฆการเสด็จมานะครับแล้วก็ ก็อันนั้นก็คือพระเมสสิยานะครับก็คือพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาอันนี้ถูกกล่าวไว้ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ ซึ่งในตรงนี้เนี่ย ผมก็จะ อ่านลงมานะฮะก็แบบทุกชาติทุกภาษาก็จะได้ได้ยินข่าวประเสริฐเพราะอะไร เพราะในวิวรณ์สิบสามนะครับตัวสัตว์ร้ายเนี่ยนะหรือพวกของสัตว์ร้ายต่างๆเนี่ยก็ได้บังคับให้คนไปบูชานมัสการรูปเคารพนะครับแล้วก็ให้เครื่องหมายนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่รับเครื่องหมายนั้นหรือปฏิเสธก็จะถูกฆ่าตายใช่ไหมครับก็มีคนบางคนก็จะต้องหนีไปด้วยนะฮะ ทีนี้เนี่ย ก็จะบอกว่าสำคัญยังไงเพราะว่าจริงๆในเรื่องของ ข่าวประเสริฐท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตอนที่ก็จะมีคนที่ตายตายในพระคริสต์และคนที่ตายในพระคริสต์ก็จะถูกฟื้นขึ้นมาก่อนเพราะเราเรียนเรื่องข่าวประเสริฐว่ามนุษย์เป็นคนบาปเสื่อมจากพระสิริพระเจ้าจากพระเยซูคริสต์ลงมาตายฟื้นคืนพระชน แต่ส่วนที่เราไม่ค่อยเน้นกันว่า ฟื้นคืนพระชน อันนั้นในเรื่องของทาง physical หรือทางกายนะครับแต่ว่าวันที่คุณพบพระเยซูคริสต์แล้วเนี่ยในการที่คุณรับเชื่อเนี่ยถ้าวิญญาณจิตคุณไม่บังเกิดใหม่ จริงๆแล้วเราอาจจะยังไม่เคยตายกับพระเยซูนะฮะอันนี้ไม่ใช่เรื่องของบังคับอารมณ์ความรู้สึกหรือตั้งอารมณ์ตายนะแต่ในพระคัมภีร์ตรงนั้นเนี่ยในภาษา Thai อาจจะไม่ได้ชัดเจนนักนะฮะในภาษาเดิมภาษากรีกที่ใช้คือจริงๆแล้วตายกับพระคริสต์นะก็อาจารย์เปาโลก็บอกไว้บอกว่าเสมือนหนึ่งตายตายกับพระคริสต์นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ความคิดเท่านั้นแต่ว่าถ้าคุณไม่ตายกับพระคริสต์เราบังเกิดใหม่ไม่ได้ตรงนั้นสำคัญเพราะว่า จะต่อกันตรงนี้นะครับข่าวประเสริฐถูกประกาศไปเพราะอะไรประกาศประกาศว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครใช่ครับมาทำไมแล้วก็ให้นมัสการพระเจ้า ผู้เดียวใช่ไหมครับทำไมผมถึงยกในโรมบทที่หนึ่งเรื่องของกรรมชั่วในมนุษยชาติซึ่งเดี๋ยวจะให้ไปดูวิดีโอกันแต่ผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังว่าตรงนั้นคือว่าเนื่องจาก มนุษย์เนี่ยไม่เชื่อฟังพระเจ้าใช่ไหมครับแล้วก็หันแทนที่เขาจะนมัสการพระเจ้าผู้ทรงสร้างนะครับแต่เขาปฏิเสธใจของเขาดื้อดึงแข็งกระด้างแล้วเขาก็ไปนมัสการรูปเคารพสัตว์จตุบาทสัตว์เลื้อยคลานสร้างรูปปั้นออกมาแล้วก็ไปเคารพแทนที่จะนมัสการพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและบ่อน้ำพุทั้งหลายที่ อยู่ในข้อนี้นะครับในข้อเจ็ดตอนตอนท้าย นะครับพอเราเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย นะฮะก็ ก็เดี๋ยวผมผมจะไม่พูดยาวไปดูในวิดีโอที่ผมจะแปะไว้ในตอนท้ายมีอยู่สอง สองวิดีโอนะครับในในเรื่องของกรรมชั่วของ ของมนุษยชาติในหนังสือโรมนะครับบทที่หนึ่งทีนี้เนี่ยในข้อแปดก็บอกว่าทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งก็เป็นองค์ที่สองตามไปประกาศว่าบาบิโลนมหานครนั้นพังทลายแล้ว นะฮะอันนี้ก็พูดถึงระบบของโลกที่หลอกลวงคนเข้าไปการล่วงประเวณีนะฮะก็คือเอ่อแห่งราคะตัณหาต่างๆเนี่ยก็คือการที่ดึงคนออกไปเช่นการเล่นชู้การเล่นชู้ก็เหมือนกับการที่เราไปถือรูปเคารพก็คือการไม่มีพระเจ้าองค์เดียวไปนับถือพระอื่นก็เชื่อมโยงกับกรรมชั่วของมนุษยชาติในพระคัมภีร์โรมนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยก็ ระบบโลกต่างๆความเชื่อทั้งหลายของโลกต่างๆที่ต่อต้านและเป็นศัตรูกับพระเจ้าก็จะถูกพิพากษา นะฮะทีนี้ไหนๆก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องกรรมชั่วของมนุษยชาติเนี่ย จริงๆพระเจ้าบอกว่าเหตุฉะนั้นพระเจ้าก็ปล่อยให้เขาทำอย่างนั้นต่อไปเพราะเขาได้เลือกแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าจะไปโทษพระเจ้าไม่ได้ว่าอุ๊ยพระเจ้าบังคับเราให้เชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ว่าด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าพระเจ้าให้โอกาสเราที่เราจะมีโอกาสมารู้จักพระเจ้าในวันนี้ แต่เราเลือกที่จะไม่เชื่อพระองค์หรือปฏิเสธข่าวดีหรือข่าวประเสริฐอันนั้นเป็นอยู่ที่เราแล้วนะครับไม่ใช่โทษพระเจ้า ทีนี้นะครับก็มาตามกันที่ ข้อ เก้านะครับและทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์ที่สามก็ตามไปประกาศด้วยเสียงดังว่าถ้าใครบูชาสัตว์ร้ายและรูปของมันและรับเครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผากหรือมือของเขาคนนั้นจะต้องดื่มเหล้าองุ่นแห่งความกริ้วและพระเจ้าจะเทลงในถ้วยแห่งพระพิโรธของพระองค์โดยไม่เจือโดยไม่เจือปนสิ่งใดนะครับแล้วเขาจะถูกทรมานด้วยไฟกำมะถันนะฮะต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์บริสุทธิ์และเฉพาะพระพักตร์พระเมษโปดกนะครับและควันแห่งการทรมานของเขาก็จะพุ่งขึ้นตลอดไปเป็นนิจตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในวิวรณ์บทที่ยี่สิบนะครับ ก็ แต่จริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยใน ตอนที่ขันแห่งพระพิโรธเทเนี่ย คนที่ไม่เชื่อฟังเนี่ยก็ได้ถูกทำลายถูกกวาดล้างนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยในพระคัมภีร์สองเปโตรเนี่ยได้บอกว่า วัน หนึ่งวันของพระเจ้าก็เท่ากับพันปีพระเจ้าไม่ปรารถนาให้ผู้ใดพินาศเลยใช่ไหมครับอันนั้นก็ คือผมอาจจะจำข้อไม่ได้ครับแต่ว่าอยู่อยู่ในหนังสือเปโตรนะครับน่าจะบทที่สองเออสองเปโตรทีนี้เนี่ยก็ก็บอกว่าเพราะความรัก มั่นคงของพระองค์ความอดทนนานของพระองค์นั่นเองที่ไม่อยากให้ผู้ใดพินาศเลย นะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเออพระองค์มีทั้งความรักและความยุติธรรม เมื่อถึงวันหนึ่งที่โลกนั้นไปสุดโต่งและไม่กลับแล้วเนี่ยพระเจ้าก็จะกลับมาพิพากษานะครับอันนี้ก็เป็นเป็นทางเลือกนะครับที่ที่ได้ถูกให้ไว้แต่เราจะไม่เลือกพระเจ้าก็ได้นะครับ หรือจริงๆก็เลือกดีกว่านะครับเพราะไม่งั้นเราจะถูกเผาจะไม่ได้ถูก หยุดพักเลยทั้งกลางวันและกลางคืนนะ ก็จะถูกทรมานด้วยไฟและกำมะถันทีนี้เนี่ยก็ต่อไปนะฮะนี่ก็คือความทรหดอดทนของพวกธรรมิกชนที่จะต้องมีคือผู้ที่ถือรักษาพระบัญญัติไว้แล้วจงรักภักดีต่อพระเยซูนะครับและข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียง สวรรค์กล่าวว่าจงเขียนไว้เถิดว่าตั้งแต่นี้ไปคนทั้งหลายที่ตายในพระเจ้าก็เป็นสุขทีนี้ผมก็ได้กล่าวไปแล้วว่า จะต่อเนื่องกับอะไรนะฮะเดี๋ยวไปดูวิวรณ์บทที่ยี่สิบนะครับ วิวรณ์บทที่ยี่สิบนะฮะก็ตั้งแต่ข้อสี่นะครับก็บอกว่าข้าพเจ้าเห็นบัลลังก์ทั้งหลายและผู้ที่นั่งอยู่ บนนั้นได้รับมอบอำนาจในการพิพากษาข้าพเจ้าเห็นดวงวิญญาณคนทั้งหลายที่ถูกตัดศีรษะ เพราะการเป็นพยานในพระเยซู นะเมื่อกี้ก็บอกจงรักภักดีในพระเยซูนะครับแล้วก็ต่อไปว่าอะไรบอกว่าและพวก เพราะพระวจนะของพระเจ้า พวกเขาถึงไม่ได้บูชาสัตว์ร้ายและรูปของมันและไม่ได้รับเครื่องหมาย นะ ที่มือหรือหน้าผากของเขาพวกเขากลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้งนึงก็คือคนที่ตายในพระคริสต์ก็ถูกชุบชีวิตฟื้นขึ้นมานะครับและครอบครองกับพระองค์นะผู้ที่ครอบครองเป็นเวลา หนึ่งพัน ปีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่สร้างโลกให้อดัมกับเอวาแล้วต้องการจะมอบสิทธิให้กับมนุษย์นั้นครอบครองนะแต่มนุษย์นั้นยก สิทธินี้ให้มารเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าครอบครอง หนึ่งพัน ปีเนี่ย ก็จะมีบางคำสอนจะบอกว่าจะเป็นพวกนี้ ที่ถูกฆ่าตายเท่านั้นนะครับแล้วก็อันนี้ผมพูดถึงคนที่เชื่อว่าการเสด็จรับมาของพระเยซูคริสต์จะเกิดขึ้นก่อน นะหรือ rapture ก็คือหายไปตั้งแต่วิวรณ์บทที่สี่โผล่ในบทที่สิบเก้าเนี่ยซึ่งจริงแล้วเนี่ย ถูกต้องตามพระคัมภีร์หรือเปล่านั้นไปอ่านกันเองครับแต่ จริงๆแล้วเนี่ยผมผมผมไม่เคยเจอในคำสอนแบบนั้นนะเราจะบอกว่าเวลาเรียนศึกษาไม่ใช่ฟังเขามานะครับก็ ขอพระวิญญาณพระเจ้าที่จะสอนเราแล้วก็ทำการศึกษาค้นคว้านะ เราไม่จำเป็นต้องตัวเราถูกนะมันไม่เกี่ยวกับตัวเรา มันเกี่ยวที่ว่าพระคำของพระเจ้าเป็นอย่างไรเราพูดตามนั้นนะไม่ใช่เกี่ยวเรื่องของอีโก้หรือว่าฉันถูกเธอผิดนะฮะทุกอย่างมันเป็นเป็นตรรกะนะฮะเป็นเหตุผลเป็นความหมายเป็นประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของภาษาศาสตร์อยู่แล้วนะฮะไม่ไม่ใช่จะมาตีความตามใจฉันนะฮะแล้วก็บอกเป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนคนอื่นๆที่ตายไปแล้วนะในข้อห้าก็บอกว่าได้ไม่ได้กลับมามีชีวิตก็คือคนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในพระคริสต์ที่ไม่ได้ตายในพระคริสต์นะจนครบ หนึ่งพัน ปีเขาจะ เขาก็จะฟื้นขึ้นมาแล้วจะ ถูกนำไปสู่การพิพากษานะครับนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคนที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยในการการตายครั้งแรกก็จะเป็นสุขและบริสุทธิ์ความตายครั้งที่สองจะไม่มีอำนาจเหนือเขาทั้งหลายแต่เขาจะเป็นปุโรหิตและเป็นประชาเป็นแล้วก็ ของพระเจ้าและพระคริสต์และจะครอบครองร่วมกับพระองค์ หนึ่งพัน ปี ตรงนี้ชัดเจนมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงบอกว่าคนที่เป็นผู้เชื่อเนี่ยได้รับสิทธิ์ครอบครอง กับพระเจ้านะฮะแล้วก็ความตายครั้งที่สองก็จะไม่มีอำนาจเหนือเขาก็คือการในหลังจากพันปีก็จะมีการพิพากษานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นการตายนิรันดร์แล้วเมื่อกี้ที่พูดไปในวิวรณ์บทที่สิบสี่ก็คือว่าก็ถูกเผานะฮะแล้วก็แล้วก็ ไหม้ไฟนะฮะตลอดเป็นนิจนั่นเองแล้วตรงนี้ที่ผมมาในข้อที่ยี่สิบเนี่ยวิวรณ์บทที่ยี่สิบเนี่ยก็จริงๆอันเนี้ยได้สอนไว้ใน วิดีโอตอนที่แล้วตอนที่กายใหม่นั่นเองนะครับก็คนดูค่อนข้างเยอะนะฮะนั่นก็ขอบคุณมากที่ที่ดูกันเยอะนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์จริงๆเราจะได้เข้าใจว่าทำไม การความเข้าใจพระคัมภีร์ที่ถูกเนี่ยเป็นประโยชน์แล้วมันมีผลต่อความเชื่อและการดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้ด้วยนะครับ มันเมื่อเราเป็นผู้ที่เชื่อแล้วชีวิตเราก็จะต้องมีการสำแดงชีวิตแล้วก็เดินตาม นะด้วยด้วยด้วยชีวิตที่เป็นผลนะฮะเป็นผลผลของพระวิญญาณที่ออกไปในชีวิตเราคนเหล่านั้นจะได้หยุดพักนะไม่ใช่พูดถึงคนที่ผู้ผู้ที่เชื่อก็ได้ครอบครองร่วมกับพระองค์ต่อไปมาในข้อสิบสี่นะครับวิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อสิบสี่ก็กลับมาตรงนี้ก็บอกว่า นี่เนี่ยเห็นเมฆเอ่อข้าพเจ้าเห็นเมฆสีขาวและผู้หนึ่งประทับอยู่บนเมฆนั้นเหมือนบุตรมนุษย์ มีเอ่อมีมงกุฎทองคำอยู่บนพระเศียรนะครับก็เป็นเอ่อสัญลักษณ์ของเอ่อราชานะครับคือเอ่อพระเยซูคริสต์ราชาแห่งพระสวรรค์เอ่อเอ่อราชาแห่งฟ้าสวรรค์นะฮะก็ในภาษาอังกฤษก็บอกว่า King of Kings Lord of Lords นะฮะก็ เป็นเป็นพระเจ้าจอมราชาจอมโยธามาแล้วเสด็จมาแล้วเพื่อพิพากษานะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ในมือก็ถือเคียวคมกริบไว้ ตรงนี้น่าจะอยู่ในมาระโกบทที่สี่นะครับในเรื่องของการเก็บเกี่ยวน่าจะข้อยี่สิบเก้าหรือประมาณนั้นนะในในในตอนเป็นอ่านคำอุปมาไป ตรงนี้เป็นคำกริยาด้วยกันจริงๆผมทำวิดีโอนี้ไปแล้วนะฮะก็อยู่ในเรื่องของพระเจ้าเสด็จมารับเรานะก็เป็นเรื่องของการเกี่ยว แต่วันนี้ ผมมาอธิบายอีกทีแต่ว่าพูดให้ชัดเจนในเรื่องของว่ามันเกี่ยวกับ rapture อย่างไร ตรงนี้ตั้งใจฟังนะครับก็บอกว่ามีทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งออกมานะฮะจากพระวิหารร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรง พระพระองค์ผู้ทรงประทับนะฮะบนเมฆนั้นก็คือพระเยซูคริสต์เองแล้วก็บอกด้วยเสียงดังว่าจงใช้เกี่ยวเคียวของพระองค์นะฮะของพระเยซูคริสต์เองเกี่ยวถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วก็คือ harvest นะฮะคำนี้เป็นภาษาอังกฤษในภาษาอังกฤษเรียกว่า harvest ก็คือการเก็บเกี่ยว และผลที่ ต้องเก็บเกี่ยวบนแผ่นดินโลกก็สุกงอมแล้วนะครับ และพระองค์ผู้ทรงประทับ บนเมฆนั้นก็ตวัดเคียวเกี่ยว และแผ่นดินโลกก็ถูกเก็บเกี่ยวนะฮะทีนี้เนี่ยก็ข้ามมาในข้อสิบเจ็ดแล้วกันแล้วก็บอกมีทูตสวรรค์อีกตนหนึ่งก็ออกมาแล้วก็มีเคียวคมกริบเช่นกันนะครับและทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งผู้มีฤทธิ์เหนือไฟก็ออกมาแล้วร้องว่าอะไรก็บอกว่า จงใช้เคียว คมกริบของท่านเก็บรวบรวม นะไม่ใช่เก็บเกี่ยวนะแต่เป็นเก็บรวบรวมก็ใช้คำว่า gather นะ gather นะก็คือการรวบรวม อันนี้เป็นคนละกริยากับ harvest หรือเก็บเกี่ยวนะฮะถามว่าสำคัญไงเดี๋ยวผมบอกให้ฟัง ถ้าเรามองผ่านไปโดยที่เขาเรียกว่าเป็น ignorance หรือไม่สนใจก็ได้นะแต่ว่าเตือนไว้นิดนึง พระคัมภีร์เนี่ยเป็นเรื่องของภาษาศาสตร์ด้วยถ้าเราไม่เข้าใจ นะฮะเราก็จะบอกว่ามันคงไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้นะฮะ แต่เมื่อเราได้ยินอย่างนี้แล้วล่ะก็ศึกษาดีกว่านะครับที่บอกว่า จงใช้เคียวคมกริบของท่านเก็บเกี่ยวรวบรวม พวงองุ่นจากเถาองุ่นของแผ่นดินโลกและผลองุ่นนั้นสุกแล้วใช่ไหมครับทัพทูตสวรรค์ก็ตวัดเคียวเกี่ยวแผ่นดินโลกและเก็บรวบรวมเถาองุ่นของแผ่นดินโลกและเทลงไปในบ่อย่ำองุ่นแห่งความกริ้วของพระเจ้าก็ในเรื่องพระพิโรธของพระเจ้านะครับอันนั้นก็ถูกพิพากษาทำลายล้างนะครับก็ศัตรูของพระองค์ก็ถูกทำลายไป ทีนี้เนี่ย ทำไมถึงใช้คำว่าเก็บเกี่ยวเพราะว่าในหนึ่งเทสโลนิกานะฮะบทที่สี่ข้อสิบแปดขึ้นไปกับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้านะฮะในข้อห้าสิบ ขึ้นขึ้นไปเนี่ยในเรื่องของ rapture ที่สอนไปหลายครั้งมากแล้วเนี่ย อย่าลืมว่าในเทสโลนิกาบอกว่าอะไร พระองค์จะเสด็จมารับเราคนที่ตายในพระคริสต์นั้นจะถูกให้เป็นขึ้นมาก่อน แล้วในทันใดนั้นคนที่เป็นอยู่ คนที่ยัง uh, alive and remain ก็คือมีชีวิตอยู่นะฮะ ก็จะถูกรับขึ้นไปและในชั่วพริบตาเดียวก็จะถูกเปลี่ยน และอะไรครับ เขาจะไปเจอพระเจ้าบนในย่านฟ้าอากาศ ก็คืออยู่ในเมฆนะครับ ไม่ใช่แบบลงมาข้างล่างหรือรับขึ้นไปในเมฆนะครับ บนเมฆที่กำลังมาเนี่ย ถึงบอกว่า เอ่อ เอ่อ พระราชาที่สวมมงกุฎทอง เสด็จมาบนเมฆ มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ พระองค์เสด็จมาบนเมฆนะครับ เพราะฉะนั้น rapture ไม่ได้มีหลายครั้งนะครับ อันนี้คือที่ซึ่งเป็นพยานในพระคัมภีร์คือเป็นเหตุการณ์เดียวกันและเป็นเหตุการณ์เดียวนะฮะ ทีนี้ผมจะบอกว่าเจอกันบนเมฆเพราะอะไร ในย่านฟ้าอากาศเพราะอะไร รับขึ้นไปแล้ว อันนี้สำคัญที่สุด ไปอยู่กับพระองค์ตลอดเป็นนิจนะครับ ไปอ่านได้ในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่สี่ นะฮะ ไม่ได้บอกว่าไปสวรรค์ ขึ้นไป อุ๊ย rapture ขึ้นไปแล้ว เออ ไม่โดนการข่มเหงแล้ว อันนั้นเป็นคำสอนที่ผิดแล้วกันนะครับ อย่าโกรธนะครับ ว่าเวลาบอกบอกผิดถูกมันมันไม่เกี่ยวกับตัวผมนะครับ แต่พระคัมภีร์บอกว่ารับไปอยู่กับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจนะ ตัวนี้ก็อยากจะให้ ให้เข้าใจกันนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อรับขึ้นไปแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเวลาคนที่เก็บเกี่ยว เก็บรวบรวมนี่คือเอาเพื่อเอารวมขยะรวมกันไปทิ้ง พวงองุ่นไปทิ้ง แต่ใช้คำว่าเก็บเกี่ยวเพราะอะไร เก็บเกี่ยวคือการที่เอาเข้ายุ้งฉาง คือเป็นของเจ้าของ นะฮะ มันเป็นเรื่องของ possessive เป็นเรื่องของ นะฮะ สิ่งที่เป็นของพระเจ้า ผู้เชื่อซึ่งเป็นของพระเจ้านะ เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญถึงบอกว่าอย่าไปสนใจเลยเรื่องความหมายมันเป็น ก็พูดกันไปได้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราอย่าเป็นคนภาษาอังกฤษเขาเรียก ignorant นะ คือไม่สนใจผ่านๆไป อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ แต่ผมเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์นะ เออเขาเรียกว่าทัศนคติหรือ attitude แบบนี้ในการเรียนพระคัมภีร์เนี่ยจะไม่ได้อะไร นะ จะไม่ได้อะไร ถ้าเราไม่เป็นแก้ว แก้วที่เปล่า และเปิดรับในเรื่องการเรียนรู้ ถ้าเราคิดว่ารู้แล้ว รู้หมดแล้ว หรือว่าอ๋อมันไม่สำคัญหรอก มันก็คือพระคำพระเจ้าที่เป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับ สำคัญหรือเปล่านั้น คิด คิดกันได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ ถึงบอกไปว่าอีก อีกอันนึงคือเก็บรวบรวมเข้าไปนะ อันนี้ทูตสวรรค์เกี่ยวไม่ใช่พระเยซูเกี่ยว อันนั้นคือเจ้าของนามาเกี่ยวเองเลยนะครับ นะ ก็คือองค์พระเจ้า ทีนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าเจอกันบน ย่านฟ้าอากาศจะบอกว่าในเหตุการณ์อีกอันหนึ่งเนี่ย ก็คือ เอ่อในพระคำเสคริยานะ ถ้าเป็นภาษาเดิมเนี่ย บทที่สิบสี่นะฮะ เสคริยาที่บอกว่า พระเยโฮวาเนี่ยเสด็จมานะฮะ แต่จริงๆในตรงนั้นเนี่ย เยโฮวาที่เสด็จมานั้นนะ ในภาษาใหม่เขาเรียกเป็น เมสสิยานะฮะ แต่ว่าในภาษานั้นคือภาษาฮิบรูดั้งเดิมเลยนะฮะ แต่ผมไม่อยากบอกให้สับสนในเรื่องคำ แต่บอกตอนที่พระเยซูมาถูกทำนายไว้ในเสคริยาบทที่สิบสี่แล้ว และนั่นคือพระเยซูเพราะอะไรครับ พระองค์เสด็จลงมา อันนี้ไม่ใช่ rapture นะฮะอันนี้จบไปแล้ว เท้าของพระองค์แตะที่ภูเขามะกอกเทศ แล้วภูเขานั้นก็ได้ ระเบิดออกนะฮะอันนี้เป็นผมเคยเล่าให้ฟังเรื่องนี้แล้วคนยิวบอกผมว่า ในความหมายของภาษาศาสตร์ของภาษาเขาเองนะผมก็ต้องเชื่อเขาเพราะผมไม่ได้เรียน เขาบอกมันคือระเบิดออกเลย มันไม่ใช่แยกออกไปแบบนะ เบาๆมันคือแบบ explode คือนะมัน explode ก็คือบูมตูมออกไปแยกออกไปเลยนะฮะก็ แล้วจริงๆในตรงนั้นเนี่ยเออถ้าลองไปค้นนะในเรื่องของ อ่า Google Map ก็ได้หรือแผนที่โลกไปไปไปหาทางอินเทอร์เน็ตดูก็จะบอกว่าถามเขาว่าเรียกว่ามี fault line ก็คือเส้นเส้นแผ่นดินไหวเส้นทวีปแยกเนี่ยอยู่ที่อิสราเอลภูเขามะกอกเทศในตรงนั้นไหมนะฮะก็จะมีขึ้นมาอยู่อันหนึ่ง อันนี้ผมไม่ต้องบอกนะครับพระเจ้าเอ่อที่แบบอยู่เหนือกาลเวลานั้นก็ไปวางไว้เส้นหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนพระองค์ลงมาที่เท้าพระองค์เนี่ยแตะเนี่ยมันก็ได้แยกออกนะครับแล้วศัตรูของพระองค์ก็ถูกทำลาย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะ เล่าให้ฟังกันนะในวันนี้ก็คือว่านี่คือเหตุการณ์นี้คือ rapture แต่ว่า ในเรื่องของ timing หรือระยะเวลานะบางคนก็จะมีทฤษฎีว่ามารับไปก่อนมารับตรงกลางยุคเหงมารับหลังหรืออะไรต่างๆตามแต่ แต่ว่าตรงนี้เราเห็นชัดเจนว่า ในเรื่องของการที่ ตวัดเกี่ยวลงไปเนี่ยจะเราจะเห็นว่าพระองค์รวบรวม นะฮะผู้เชื่อจากให้ทูตสวรรค์ออกไปสี่มุมโลกนะครับ และหลังจากนั้นขันแห่งพระพิโรธก็ถูกเท นะฮะผมไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่แต่ เอ่อเพราะว่าอะไรครับคำว่าการข่มเหง tribulation หรือการทดสอบทดลองข่มเหงข่มใจเนี่ย กับคำว่าพระพิโรธของพระเจ้าคือคนละคำนะฮะอันนี้เป็นเป็นอีกอีกเรื่องนึงเลยที่พูดในหลายตอนว่าคำพระพิโรธจะมีขันแห่งพระพิโรธออเก้เป็นภาษา นะฮะเอ่อกรีกหรืออะไรก็ตามแต่คือคนจะพูดก็จะมีความหมายเป็นเป็นพระพิโรธแบบไหนนะฮะ ก็กับ การเขาเรียกอะไรเอ่อการข่มเหงนะฮะการเขาเรียก tribulation หรือการยุคข่มเหงยุคเข็ญเนี่ย จริงๆคือคนละคำอยู่แล้วนะเพราะภาษา Thai คนละคำภาษาอังกฤษคนละคำจะไม่ได้บอกว่าที่ที่พระคัมภีร์บอกว่าเอ่อพวกท่านไม่ได้ถูกเอ่อกำหนดไว้เพื่อพระพิโรธของพระเจ้า แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ถูกกำหนดไว้เพื่อ หลบหนีหรือรอดไปจากการข่มเหงนะอันนี้จะอยู่ในวิวรณ์บทที่สามประมาณข้อสิบนะฮะลองไปดูได้ เพราะฉะนั้นคนก็จะแบบเขาเลี่ยงบาลีว่านี่ไงคุณถูกพระเจ้ารับไปแล้วเราเราไม่ได้ถูกพระพิโรธของพระเจ้าเนี่ยพระพิโรธกับ ข่มเหงเนี่ยอันเดียวกันมันอันเดียวกันได้ยังไงพระ พิโรธข่มเหงนะพระพิโรธข่มเหงนะฮะคนละคำอันนี้ชัดเจนนะภาษาศาสตร์ก็ไม่ต้องไปเถียงกันนะฮะอันนี้คือเล่าให้ฟังก็อยากจะฝากไว้ว่าไม่มีอะไรยากครับแล้วก็คือผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะฮะผมก็เรียนเปิดใจเรียนแล้วก็ฟังผมก็เคยมีความเชื่อต่างๆนานาเพราะฟังเข้ามาแหละ แล้วเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เพิ่มขึ้นใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในใจเราเนี่ย เราจะมีจิตวินิจฉัยนะที่มาจากพระองค์แต่ไม่ใช่บอกว่าฉันแบบรู้แจ้งเห็นจริงไม่เกี่ยวนะเราต้องกลับมาที่พระคำของพระเจ้าเสมอมาอ่านพระคัมภีร์เพราะเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับและพระคำของพระเจ้านั้น เป็นเอกเป็นหนึ่งเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นมาตรฐานไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวหรือท่านนั้นท่านนี้หรือได้ยินมาว่านะอันนั้นไม่ใช่แต่ก็บอกว่าพระคัมภีร์มีหลายเวอร์ชันมีการแปลความหมายภาษาศาสตร์อันนั้นเลยต้องเอาเข้ามาประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แบบมาพูดเรื่องเดียวแล้วก็แบบ นะก็จะก็จะพยายามจะตีให้เป็นทฤษฎีเพื่อเอาไปถูกใจตัวนะจะได้ไม่ไม่ต้องเอ่ออยู่ในยุคข่มเหงนะจะจะได้พ้นไปอันนั้นก็จริงๆแล้วเคยสอนไปหลายทีแล้วว่าพระเจ้าให้เราอดทน นะความอดทนอดกลั้นนั้นจะทำให้เกิดอะไรครับ เกิดให้การถูกสร้างลักษณะใช่ไหมครับ persevere คือการถูกถูกผ่านการอดทนอดกลั้นเพื่อที่จะให้มี character นะ character คือคุณลักษณะที่อะไรพระเจ้าจะใช้คุณได้ไงล่ะถ้าคุณไม่เคยเจอความยากลำบากในชีวิตเลย พระเจ้าจะปั้นแต่งคุณจากดินไร้ค่าเป็นสิ่งที่สวยงามได้ยังไง ถ้าคุณไม่เคยถูกผ่านร้อนผ่านหนาวนะฮะเงินก็ถูกถลุงทองคำก็ถูกการเหลาหลอมใช่ไหมครับชีวิตเราจะถูก rapture ขึ้นไปแล้วไม่โดนข่มเหงเหรอแต่อย่าลืมนะฮะ เป็นโดยพระคุณพระเจ้าที่เราทนได้นะไม่ใช่เพราะความเก่งกาจของเราเพราะเมื่อผมพูดอย่างนี้ว่าเมื่อเราอยู่ในยุคข่มเหงแล้วนั้นนะ คนที่เชื่อในเรื่องของ pre-tribulation rapture หรือการรับไปก่อนเขาก็จะชี้หน้าเลยบอกว่าคุณต้องการจะพิสูจน์ตัวเองหรือว่าคุณทนได้ในยุคข่มเหงไม่มีบอกในพระคัมภีร์นะครับแต่มีบอกเสมอว่าพระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอและพระเจ้าจะอยู่กับเรา นะเป็นความเชื่อคุณจะมีความเชื่อได้อย่างไรล่ะ และทุกวันนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยไม่ต้องถึงวันข้างหน้าถ้าเราไม่ถูกขัดเกลาถูกบ่ม ถูกเคี่ยวเข็นนะถูกกดถูก pressure นะเพชรเพชรใช่ไหมมันจะเป็นถูกแรงอัดกันเป็นไม่รู้กี่ปีใช่ไหมจนกลายเป็นเพชรเม็ดงามได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยทองเงินที่ผ่านการถลุงผ่านการหลอม ถ้าไม่ผ่านตรงนั้นเราจะเป็นคนใช้ได้ที่ถูกใช้ได้อย่างไรนะวันนี้ก็ขอฝากกันไว้แค่นี้นะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ยาวหน่อยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ